วันนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์นะสอนวิธีหาเงินนะครับอย่างละเอียดเลยครับ จะบอกด้วยกันทั้งหมด4วิธีนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ต่อไปทำต่อกันได้เลยครับสายฟรีก็มีเงินเป็นหมื่นๆล้านได้ครับผม ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไวประหยัดกว่าเติมเองร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคนเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับตรงคำอธิบายแอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับจะมาในคอนเทนต์4วิธีหาเงินนะครับสำหรับสายฟรีเพื่อให้รวยไวๆครับ มีเงินพันล้านหมื่นล้านไปด้วยกันนะครับ ตลอดทั้งคลิปนี้นะครับก็จะบอกเคล็ดลับบอกหมดเลยไม่มีกั๊กนะครับ ว่าทำยังไงสายฟรีถึงจะมีเงินเยอะๆได้นะ อย่างตอนนี้ครับ ID ผมนะครับมีเงิน 16,200 ล้านนะครับโดยประมาณ เป็น ID ที่แทบไม่เคยเติมเงินเลยครับเติมอย่างมากก็35 บาทนะครับ เติมอยู่แค่ 3-4 ครั้งด้วยนะ ส่วนเติมแบบเอาแต้มเป็นพัน FC เป็นพันอย่างเงี้ยไม่เคยเลยนะครับ แต่ก็เล่นมานานนะครับเลเวลตอนนี้ถ้าดูซ้ายบนนะครับก็คือ160แล้วนะครับเล่นมาตั้งแต่เกมมันรีภาคเลยน่าจะเกือบ2ปีแล้วนะครับ ตามชื่อกิจในปัจจุบันนี้แหละ ก็ที่ทำคอนเทนต์นี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย เล่นเกมอย่างสนุกนะครับแล้วก็จะได้ซื้อตัวดีๆกันนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะยังไงกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ทุกการติดตามจะมีความหมายมากๆเลยครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ4วิธีนะไปที่วิธีแรกก่อนเลยครับวิธีที่1นะเป็นวิธีที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับก็คือการเล่นอย่างสม่ำเสมอ ทีนี้จะเล่นที่ไหนล่ะผมแบ่งเป็น2ที่แล้วกันนะครับที่แรกเลยเนี่ยก็คือการเล่นที่ Challenge นะครับ ทั้ง Challenge สุดสัปดาห์นะสำคัญมากๆครับ แล้วก็ Challenge ประจำวันเนี่ยครับ ทุกๆวันเลยนะเราต้องเล่นจริงๆครับเพราะว่ามันจะแจกนักเตะซื้อขายได้ OVR 88 ถึง 113 ถ้าวันนั้นเราดวงกลางๆเนาะก็จะได้ตัวละประมาณ10ล้านนะครับ10ล้านเนี่ย10วันก็100ล้านแล้วนะครับ หรือถ้าวันไหนดวงดีหน่อยนะได้นักเตะราคา100ล้านก็มีเหมือนกันนะผมเคยได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เล่นมันอย่างสม่ำเสมอโดยไม่คาดหวังนะครับเดี๋ยวมันก็จะโป๊ะได้ตัวดีๆขึ้นมาเองนะครับอย่าไปมองข้ามเชียวครับ challenge นี้นะ อีกที่หนึ่งนะครับที่จะได้นักเตะซื้อขายได้ก็คือตรง rank นะครับทั้ง3โหมดเลยนะครับทั้งดวลทั้งตัวต่อตัวแล้วก็ทั้ง manager เลยครับ เนี่ยครับถ้ามาไล่ดูรางวัลนะ ในแต่ละ rank อะครับตั้งแต่ตำนานขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะเริ่มแจกนักเตะดีๆแล้วครับ นักเตะซื้อขายได้แล้ว เนี่ยครับไล่ไป เห็นไหมครับ แล้วราคาตอนนี้ ขั้นต่ำนะครับตัวละ15ล้าน ถ้าเป็นตัว106ราคาก็38ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเล่นตรงนี้ครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ ต่อไปครับข้อ2นะ คือการซื้อนักเตะมาย่อยนะครับ จะซื้อ OVR ไหนดีล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูไปเลยนะ เราก็ค้นหานักเตะนะครับ ตอนนี้ OVR ที่คุ้มที่สุดนะครับจะเป็น OVR 93เราก็กดค้นหาไปนะครับ ราคาที่ซื้อนะครับก็จะเป็น6,600,000นะครับ เนี่ยครับเราอย่าไปแข่งราคากับเขาครับเราก็ต่อเขาไปเลยครับ6,600,000นะครับราคานี้เลย เนี่ยครับอย่างตัวนี้ก็ได้นะส่วนใหญ่จะเป็นตัวตำนานนะครับ6,610,000อะไรอย่างเงี้ยครับซื้อได้เลยนะ ถ้ามันเป็น6,700,000อย่างเงี้ยครับอย่าไปซื้อนะเราก็ค้นหาตัวที่ราคาต่ำสุดเท่าที่หาได้นะครับ ผมลองเทียบบัญญัติไตรยางดูแล้วครับ OVR อื่นๆจริงๆก็ซื้อได้นะครับแต่ว่า OVR 93 เหมือนจะได้ราคาสูงที่สุดนะครับได้กำไรสูงที่สุดนะครับ เนี่ยครับพอเราซื้อเสร็จก็กดรับนักเตะมาเลยครับแบบนี้เลย เมื่อรับนักเตะแล้วนะครับก็ไปที่การแลกเปลี่ยนนะครับ ไปที่เหรียญเนี่ยครับ ถ้าเรากดที่ตัว I นะครับมันก็จะบอก ราคานักเตะ OVR ต่างๆแล้วว่าแลกได้กี่ล้านบ้างนะครับ OVR 93 เนี่ยที่ให้ซื้อ 660,000นะครับเพราะว่ามันแลกได้ตัวละ7ล้าน นะครับ ตกกำไรตัวละ 400,000 ถ้าคิดตัวเลขคร่าวๆนะครับก็จะได้กำไรวันละ12ล้านนะครับ เพราะว่ามันจะมีโควต้าจำกัดนะครับไม่เกินวันละ200ล้านเนาะ รวมๆกำไรตกวันละ12ล้านเนี่ย10วันก็120ล้านแล้วนะครับ เวลาขายเนาะเราก็มาเลือกนักเตะที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดไป นะครับแล้วก็กดแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับเราก็จะได้เงิน มา แบบนี้ครับ ผมจะทำอย่างละเอียดนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือข้อ2นะครับข้อแรกคือการเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ใน rank ทั้ง3โหมดแล้วก็ใน challenge ประจำวันนะครับข้อ2คือการซื้อนักเตะมาแลกเหรียญตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คือการซื้อนักเตะมาทำกำไรนะครับเมื่อก่อนจะเป็นการตีมัสเคลาโน่นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมัสเค หายไปแล้ว ก็เลยจะเป็นการใช้ rank up currency นะครับแต้มอัพนักเตะนะครับ ในการอัพนักเตะให้เป็นเม็ดต่างๆแล้วเอาไปขาย นะครับก่อนจะพูดเรื่องนี้ยังไงต้องมีตารางนี้นะครับก่อนที่เราจะตีอะไรเงี้ยครับเราต้องรู้ก่อนว่า แต้มเท่าไหร่อัพเม็ดอะไรเป็นเม็ดอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถกดหยุดแล้วก็แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับผมว่าตารางนี้จำเป็นมากๆนะครับในการวิเคราะห์ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่เราตีมัสเคครับส่วนใหญ่จะตีเม็ดเทาไปเม็ดแดงแล้วขาย จะใช้มัสเคแบบ 100% 9 ตัวนะครับก็จะตกเป็นแต้ม900แต้มนะครับ มัสเคมีค่าเท่ากับ100แต้มนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับถ้าเราตีเม็ดเทาไปเม็ดแดงนะครับโดยใช้แต้มอันเนี้ยแต้มใหม่เนี่ยนะครับมันจะใช้ปริมาณมากกว่ามัสเค9ตัวแล้วครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในตารางช่อง OVR 110 ถึง 115 ครับ ถ้าเราตีจากแรง1นะครับ แรง0นะครับก็คือเม็ดเทาแรง0ตีไปแรง4คือเลสคือเม็ดแดงเนี่ยครับจะใช้แต้มถึง 1,400 นะครับเยอะกว่าเดิมมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพยายามวิเคราะห์หาว่าจะตีเม็ดไหนดีเพื่อใช้แต้มน้อยที่สุดแล้วได้กำไรสูงที่สุดนะครับซึ่งผมดูมาให้แล้วนะแล้วก็จะบอกเลยนะครับ ก็คือการหาตัวเม็ดแดงราคาถูกๆครับมาตีขึ้นเม็ดส้มนะครับในตารางมันจะใช้คำว่า โกนะครับแรง5โกถ้าเป็นเมื่อก่อนเราต้องใช้มัสเค10ตัวนะครับ หรือว่าเปรียบได้กับแต้ม 1,000 แต้มแต่ปัจจุบันนะครับจะใช้แต้มแค่700นะครับหรือว่าเปรียบได้กับมัสเค7ตัวเท่านั้นเอง การตีจากแดงไปส้มก็เลยจะกำไรมากกว่าเดิมนะครับ โดยใช้แต้มน้อยนะครับ ถามว่าตีเม็ดเทาไปแดงแบบเดิมได้ไหมได้อยู่นะครับแต่เราต้องคิดวิเคราะห์กำไรต่อแต้มให้ดีนะครับบางตัวนะครับเช่นตัวที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็ยังสามารถตีเทาไปแดง หรือว่าเทาไปส้มเลยก็ได้แล้วขายได้กำไรเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปยกตัวอย่างตัวกันเลยครับตัวแรกเลยครับสำหรับคนทุนน้อยๆงบน้อยๆนะครับก็คือโกตัวนี้ครับ ชื่ออ่านยากมากครับเป็น เนเธอร์แลนด์นะครับเป็นโกความสูง206นะครับ ชื่อสเฮอร์เพนหรือเปล่าเนาะ OVR 105นะครับคนกำลังฮิตเลยครับตัวนี้ ราคาเม็ดเทาครับให้ซื้อที่ 42.6.7 นะครับล้าน ตัวนี้ครับให้ตีเม็ดส้มเลยครับ ใช้แต้มประมาณ 1,500 แต้มนะครับดูจากในตารางได้ตีเม็ดส้มแล้วก็มาขายครับ ที่ราคา500ล้านนะครับ เวลาขายแนะนำอย่าไปแข่งราคานะครับ นอกเสียจากจำเป็นจริงๆนะครับไม่งั้นราคามันจะต่ำลงเรื่อยๆอย่างตัวนี้ครับถ้าเราตีจากเทาไปส้มนะครับจะได้กำไร400ล้านครับ ครับฟังไม่ผิดครับ400ล้านเลยคุ้มมากๆครับ เหมาะกับคนที่ สะสมมัดเคมาเยอะๆแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นแต้มใหม่แล้วนะครับ 1,500 แต้มได้กำไร400นะครับตัวนี้เลยตัวนี้จะไม่ได้แนะนำให้เอาเม็ดแดงมาตีเป็นส้มนะครับเพราะว่าดักซื้อยากนะครับเสียเวลาเราดูคนซื้อ56คนเนี่ย แต่ถ้าถามว่าซื้อได้ซื้อติดแล้วตีได้ไหมได้ครับกำไรเยอะเหมือนกัน ตัวต่อไปนะครับที่จะแนะนำนะครับ อันนี้สำหรับคนทุนเยอะนะครับ ก็คือ Alisson Becker GK 112 ครับ ตัวนี้ครับ แนะนำให้ซื้อเม็ดแดงนะครับ ที่ราคา 3,340 ล้านนะครับ ยิ่งซื้อต่ำได้เท่าไหร่ยิ่งดี แล้วมาตีขึ้นเม็ดส้มครับ จะใช้แต้ม 700 แต้ม ขายนะครับ อย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับ ขายที่ประมาณ 3,860 ล้านนะครับ หักภาษี 10% นะครับ ก็จะเหลือ 3,510 ล้านโดยประมาณ ก็จะตกกำไรประมาณ 200 ล้านนะครับ 210 ล้านนี่ครับ โดยใช้แต้มแค่ 700 แต้มนะครับกำไรเยอะมากๆครับ บอกเลย 2 ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ จริงๆก็อาจจะมีตัวอื่นที่กำไรใกล้เคียงกันก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆขึ้นลงตามราคาของตลาดนะครับ ยังไงกดติดตามช่องไว้นะครับเผื่อในอนาคตผมมาบอกตัวที่ใช้แต้มตีแล้วได้กำไรเยอะๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้คือวิธีที่3นะครับในการหาเงินนะครับ ต่อไปครับวิธีที่4นะครับ ก็คือการเก็งกำไรนักเตะนะครับ แต่วิธีนี้เสี่ยงนะครับ แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการดูตลาดนิดนึงนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็เหมือนเดิมครับ ติดตามช่องนี้ไว้ ผมก็จะพยายามทำคลิปเก็งกำไรให้ทุกสัปดาห์นะครับ อย่างสัปดาห์นี้เนาะกิจใหม่มันเพิ่งมายังไม่มั่นใจนะครับ ก็เลยยังไม่แนะนำนะครับ แต่ส่วนตัวก็ลองลงทุนแล้วครับ ซื้อนักเตะมานะ ตัวอะไหล่อย่างเงี้ยครับ หรือตัว105กิจเก่าๆเงี้ยครับ ก็กำไรตัวละ 2-3 ล้านแล้วครับ หรือว่าอะไหล่ของกิจนี้นะครับ ตอนนี้ราคามันกำลังลงเนาะ ให้ซื้อที่ประมาณ 16 ล้าน 17 ล้านนะครับ อันนี้ก็จะความเสี่ยงน้อยนะครับ นะครับ จะเห็นว่าผมก็ซื้อไว้เยอะเลยเหมือนกันนะ พอราคาขึ้นสักนิดนึงนะครับ เราก็ขายนะครับ อย่าไปถือไว้นานนะครับ 2-3 วันขายหรือวันกว่าๆขายก็ได้นะครับ อย่าไปถือข้ามสัปดาห์หรือว่าแบบว่า 3-4 วันอย่างนี้ไม่เอานะครับ ขาดทุนนะ การเก็งกำไรแบบนี้ครับ ดูเหมือนจะได้กำไรไม่เยอะนะ ตัวละ 2-3 ล้านอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราซื้อสัก 10 ตัว 20 ตัว ก็คูณเข้าไปนะครับ ตกกำไรทีละ 40-50 ล้านแล้วครับ หรือถ้าเราทุนสูงๆนะครับ อย่างตอนเนี้ยผมก็เลงไว้ครับ บางตัวตัวราคาแบบพันล้านเนี่ยครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วเก็บไว้สัก 2-3 วันเนาะ รอนักเตะ week 2เข้า แล้วนักเตะ week 1ความต้องการซื้อมันก็จะเยอะขึ้น demand มันสูงขึ้น ราคามันก็จะเด้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ผมก็เล็งเปอร์ตีไว้นะครับ แล้วก็เล็งชาบุมกุลไว้นะ แต่ต้องรอดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้บอกแค่เล็งเฉยๆนะครับ อย่าไปซื้อตามนะ เดี๋ยวเสี่ยงนะครับ แต่อะไรที่บอกตอนแรกเนี่ยซื้อได้นะครับ อันนั้นน่าจะปลอดภัย เอาเป็นว่าเพื่อนๆถ้าชอบคลิปแบบนี้กดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับกับคอนเทนต์นี้ ยังไงให้ feedback ในคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าคิดยังไงบ้าง ขอบคุณครับ